Let me know when the lights go out and we open our eyes. Out there in the silence, I'll be
คนที่ว่าสาขาอยู่พเวชตามเคยวันนี้ก็จะ มา มารีวิว Minecraft Surf Saga นะคะ ไม่อ่านชื่อผิดชื่อถูกไงก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราสมัครอะไร ไอ้พวกอะไรเสร็จแล้ว มันก็จะเราจะเกิดอยู่ตรงตรงทะเลนะเออ ทีนี้มันก็ quest เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู quest เริ่มแรกกันก่อน อันนี้เรา เล่นไปเอ่มก็ได้ของแบบนี้นะ แล้วก็ได้เงินมาสองร้อย บาทนะคะ เราไม่มีตัวอะไรบ้างบ้างเปล่าถ้าเราเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกนะ เราก็มาตรงเดินตรงนี้ที่เห็นว่า free item เออ เออ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แล้วทีนี้เราก็กด โหลดกดควักไปมันก็จะเราก็จะได้ของพวก เอ่อ ดาบแล้วก็ร่มเก่าๆนะคะ แล้วก็ไอ้สเต็กแล้วก็ขนมปังค่ะ ไอ้ตรงด้านหน้าด้านเอ่อตรง แถบซ้ายนะคะก็จะเป็นแบบ ด้านบนสุดเป็นเลือดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ skill ใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ มั้งไอ้ตรงนี้ก็อันที่สองก็จะเป็นนอนหลับนะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะนอนหลับตรงไหนอันที่สองก็เป็นความหิวค่ะอันด้านล่างสุด ก็จะเป็นพวกอาบน้ำค่ะอันนี้เราก็ไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าสบู่โดนแย่งไปก่อน นะคะ สเต็กอะเราสามารถกินแบบไอ้ตรงที่แถบด้านล่างเนี่ยค่ะและส่วนถ้าแปลว่าเราหิวตรงไอ้แถบซ้ายค่ะเราก็ต้องกินไอ้พวกแบบนี้นะคะอย่างเช่นโดนัทแยมขนมปังยำโรยนะคะเห็นไหมมันก็จะเพิ่มขึ้น เราก็มีแบบนี้ตัวละครเราก็จะเป็นสามารถแต่งตัวให้เขาได้นะเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนเปลี่ยนเพศนะคะ เออแล้วก็รถค่ะแล้วก็จะได้มาเพราะว่าได้มาจากการทำ quest แรกเลยนะคะเนี่ย สัตว์เลี้ยงก็ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงก็แบบนี้ยังไม่มีนะคะ โอเค พวกนี้ก็จะเป็น โอ้ตาย พวกขายของนะคะ ขายร่ม ราคาก็แพงอยู่นะคะ ว่าจะหาจากไหนก็ไปทำ quest พวกอะไรนะ อันนี้ก็ อะไรอะโปเกมอนบล็อกไม่ได้ใช้ อืม ราคาก็สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันนะคะ ปีโอ้ หนึ่งหมื่น ตรงนี้ก็จะเป็นห้ามันขึ้น แล้วก็มันเป็นที่เก็บของนะคะ เราคลิกขวาไป มันก็จะเป็นพวกเก็บของอะไรให้เรานะคะ และ quest แรกนะ แล้วก็มาทำจากไอ้นี่ก่อนเลยนะคะ นี่ quest เริ่มต้นนะ เราคลิก คลิกขวาไป แต่ตอนนี้เราทำ quest พวกนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องทำ ส่วนไอ้นี่ก็จะเป็น item แรกของนี้นะ คือ สี่ร้อย เรายังไม่มีเรามีแต่สองร้อยนะคะ มันต้องการเนี่ย สี่ร้อยเฉยๆค่ะ อันนี้ ห้าร้อย ถือว่าแพงอยู่นะคะ เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะขายของกันค่ะ ถ้าไม่เราตีคลิกขวาโดนแล้วก็มันก็ตีอันนี้เนี่ย อันนี้พอ อันนี้ก็เป็นพ่อบ้านนะคะ สำหรับ เราจะต้องมีแพงมากๆเลยเรา ไม่นับนะคะ อันนี้ก็เราก็จะได้กุญแจมา กุญแจแล้วก็ไม่สาไม่รู้เหมือนกันว่าจะเราสามารถทำอะไรได้ อันนี้ก็จะเป็นโจรนะคะ แต่ไม่รู้ค่ะ เราต้องการ ต้นกัญชานะคะ กัญชาที่สูบแล้วเราก็จะได้เงินประมาณแปดร้อยบาทค่ะ ถือว่า ดีอยู่นะคะ ดูดิ ถือ ถือกัญชาไว้พร้อมเลย ส่วนนี้ก็เป็นซื้อขายอุปกรณ์ทำสวนนะคะ เราก็ไม่คลิกขวาไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราลองออกเข้าใหม่ดูดีกว่า ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะคะ ลืมพูดไป โอเค คลิกไม่ได้เหมือนเดิม อืม เยี่ยม โอ้ย พูดจนอะไรอะไรเสียงแหบอันนี้ก็จะเป็น quest ที่สองนะคะอันนี้ตอนนี้เราก็จะทำ quest ที่สองตอนนี้เราก็กำลังฆ่าหมีอยู่ค่ะแต่หมีมันดุร้ายมากด่าแล้วก็กากาค่ะ อันนี้ต้องรอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราถึงจะได้พวกนี้ค่ะ รอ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  เราอยากได้สบู่มากเลย อาบน้ำตัวหมีหมดแล้ว นี่ค่ะ quest หมีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ คนอื่นเขาก็พากันทำ กันเต็มเลยนะคะ มีของ เฮีย <coughs> โอ้โอ้ นี่วิธีทำได้ง่ายเวลาไม่อยากให้หมีมาแบบ ทานถึงตัวเราตาย นี่เราอยากรู้ว่าทำไมเราแค่กดคลิกไอ้นี่เฉยมันก็ เลือดจนอันนี้เนี่ยดูดิ อุ้ย เฮ้ยเราได้ดาบนี้มันแต่เมื่อไหร่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยังไม่รู้เลยว่าได้ดาบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มีคนเขาจะชอบทำแบบนี้เพราะว่าหมีมัน damage ในการตีถึงแรงมากเลยนะคะเนี่ยตาย ทำไมเราเป็นไรเนี่ยนี่อยากรู้ นี่กดเทียนนี่เฉย เลือดสาดและ ไอ้พวก ของไทยนะ อักษรไม่ลอยด้วย เราไปหาโหลดกันได้นะคะแล้วก็ ก็เป็นขายอาวุธขายอาวุธค่ะ ถือว่าอันนี้นะอันนี้ยังไม่รู้เลยใคร ใครมาให้อ่ะ จะมีหลาย quest มากเลยนะคะ quest อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มี quest นี่เยอะมากมาก quest หมูป่าก็มี มันกับเป็นเกมไอ้พวกแนวแนวของจีนนะคะดูจากการแต่ง ไอ้แล้วก็ไอ้มีด้านบนนะคะเราสามารถกดกดยูเพื่อดูว่าเอารถออกมาแบบนี้นะ เอามาตรงด้านนี้ฝนตก อะไรอ่ะ <laughs> งงตีตัวเองเสย อู้ตรงนี้เวลยี่สิบจะเป็นจระเข้ จระเข้ไม่กัด เลือดเยอะนั่นเนี่ย มีช้างก็มีนะ quest นี่เยอะอันนี้คือโอ้โหจักรยานเลยอะไรวะเนี่ย รถรถ แป้นแป้นแป้น ช้างตัวใหญ่มากมองไม่เห็นทางสปาวช้าง ก็จะมีลองไปลองมาดูกันเองนะคะ ว่ามันเป็นยังไงก็มีแค่นี้นะคะก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าแชร์กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็ลืมกด subscribe ใต้คลิปด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ PloyMv Channel ค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ บอกซ้ำ โอเคค่ะบ๊ายบาย เออเออ บายงับเออโอ้โอ้นี่คือการย่อตัวนะ